มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดอีก หก กลุ่ม ศบคไฟเขียวเข้าไทยได้ ทั้งนักกีฬา นักบิน ลูกเรือ ถือวีซ่าชั่วคราวค่ะ เปิดอีก หก กลุ่มนะคะ ศบคไฟเขียวเข้าไทยได้ค่ะ แถมยังอนุมัติจัดแข่งขันแบดมินตันระดับนานาชาติ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า แถลงว่าที่ประชุมศบคมีมติอนุมัติ การเดินทางเข้าประเทศไทยได้ในอีก หก กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง นักกีฬาต่างชาติที่จะเข้ามาแข่งขัน จักรยานทางไกลนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แข่งขันวันที่ หก ถึง สิบหก ตุลาคมในเส้นทางจังหวัดสมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี โดยมีมาตรการกักตัว สิบสี่ วันในโรงแรมรัตนโกสินทร์ สอง กลุ่มนักบินและก็ลูกเรือบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน จำนวนกว่า สามร้อยสี่สิบ คนที่จะขอเข้ารับการกักตัวค่ะ สาม ผู้ที่ถือวีซ่าประเภท อยู่ชั่วคราว ประเภทต่างๆ เข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อประโยชน์ด้านธุรกิจ โดยต้องมีสำเนาบัญชีเงินฝาก หก เดือนย้อนหลังสะสมมากกว่า ห้าแสน บาทค่ะ สี่ กำหนดเงื่อนไขผู้ขอวีซ่า ตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ ห้า ผู้ถือบัตร เอเปกการ์ด หรือกลุ่มประเทศ เอเปก สิบแปด ประเทศนะคะ โดยจะเลือกประเทศความเสี่ยงต่ำ เช่น นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย สิงคโปร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น จีน และฮ่องกง คาดว่าจะมีประมาณ หนึ่งแสน คนค่ะ หก ผู้ที่ประสงค์จะพำนักในไทย ทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวนะคะ นอกจากนี้ยังอนุมัติหลักการที่สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยเสนอ จัดแข่งขันแบดมินตันระดับนานาชาติ บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour ในประเทศไทย ซึ่งได้รับการเลือกจากสมาคมแบดมินตัน โดยขอให้สมาคมและก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดูแลนะคะ ซึ่งต้องคงมาตรการกักตัว สิบสี่ วัน โดยจะจัดแข่งขันในช่วงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ